ค่ะ ทีนี้เรามา hand on ของจริงกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ก็คือลักษณะการใช้งานจริง ก็คือถืออยู่ในมืออย่างนี้นะคะถืออยู่ในมือเลย แล้วก็อันนี้ข้างๆ นี่ นี่ iPad หนึ่งถืออยู่ในมือ อันนี้นี่นี่ iPad สองนะคะ ถืออยู่ในมือ iPad หนึ่งถืออยู่ในมือนะคะ iPad หนึ่งกับสองเทียบกันนะคะ ก็คือการมาของ iPad สองก็คือการมาของกล้องทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะ เราดูที่ Photo Booth กันเลยดีกว่าค่ะ ก็สามารถเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเราจะเลือกเป็นแบบลักษณะไหนในใน Photo Booth นะคะ ก็เดี๋ยวลองเป็นอันนี้ดูนะคะ เราแล้วก็เลื่อนได้นี้เท่ไปเลยนะคะ สลับกล้องหน้ากล้องหลังได้ค่ะ กล้องหลังนี้ นี่นะคะเป็นกล่องกดถ่ายได้เลยค่ะ นี่นะคะ กดถ่ายได้เลย หรือว่าจะเลื่อนก็ได้นะคะ นี่ใช้อันนี้เป็น mirror นะคะ ได้หลายๆแบบค่ะ ก็พอได้รูปถ่ายออกมานะคะ รูปทั้งหมดก็จะเข้าไปอยู่ในตัว photo ของเรานะคะ เป็นรูปถ่ายนะคะ อันนี้ก็เท่ๆถ่ายรูปสนุกๆค่ะ ต่อมาเนี่ยที่จะพูดถึงเลยก็ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือ FaceTime นะคะ เป็นปัจจัยหลักในการเรียกว่า iPad สองเนี่ย สร้างออกมาเพื่อรองรับ FaceTime โดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยว FaceTime จาก iPod Touch นะคะ เข้า iPad ค่ะ นี่มาแล้ว ถ้าขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ คือหน้าตาเหมือนเหมือนทุกเครื่องก็กด Accept ค่ะค่ะ ก็กดนิ้วเสียงนะคะ จะได้ไม่เสียงดังค่ะ อันนี้ก็จาก อันนี้จาก iPod Touch นะคะ แล้วก็อันนี้จาก iPad ค่ะ อันนี้ดีกว่า ก็อย่างที่เห็นนะคะ ภาพก็จะใหญ่เต็มจอแบบนี้เลยนะคะ ภาพก็จะใหญ่เต็มจอ แล้วก็เราสามารถที่จะเลื่อน เลื่อนได้นะคะ เลื่อนตรง เลื่อนในส่วนของหน้าเรานะคะ อาจจะเกะกะย้ายมุมได้นะคะ หรือถ้าเอียงแบบนี้ก็จะได้เต็มๆเลย ใช้ iPad ในการโทรเข้าโทรออกโดยเฉพาะเครื่องมันไม่หนักแล้วนะคะ ก็เราสามารถโทรโดยที่ใช้ลงโปรแกรม Viber ฟรีในใน App Store ค่ะ เดี๋ยวลองปิด Wi-Fi ดูนะคะ ลองดูว่าถ้าโทรด้วย ทรี จี เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เข้าที่ Viber ค่ะ แล้วกดโทรได้เลย อันนี้ใช้ ทรี จี โทรนะคะ ฮัลโหล
อืม
ค่ะ สัญญาณเป็นไงบ้างคะ
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อือฮึ
ค่ะ นี่ก็คือเป็นการโทรโดยใช้ ทรี จี ธรรมดานะคะ ก็สามารถโทรหา Viber เพื่อนคนอื่นที่มี Viber ได้โดยการกดโทรออกธรรมดาเลยนะคะ เรียกว่าง่ายมากๆเลยทีเดียว เมื่อกี้ลองโทรหาเพื่อนที่เมืองไทยก็สัญญาณชัดเจนดีค่ะ เพียงแต่ยังไม่เห็นรูปแค่นั้น แต่ถ้าเห็นรูปเนี่ยก็ต้องลอง Skype ค่ะ หลายๆคนนะคะที่ใช้เคยใช้ Skype ในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็อยากจะมาใช้ Skype ใน iPad บ้าง ก็หลายพยายามใช้ใน iPad หนึ่ง แต่ก็มันไม่มีกล้องนะคะ ก็เลยไม่เห็นหน้า มาลองดูกับ iPad สอง ดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะโทรหาเพื่อนที่เมืองไทยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออแล้ว
เออ ตอนนี้กำลังออก YouTube Channel อยู่นะ
จริงเหรอเอาขึ้นก่อน
<laughs> ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
แม่ ไม่ต้องฮัลโหล
ฮัลโหล ทักทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะจริงปะเนี่ย
จริง ก็นี่ไงกล้องเห็นไหมเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะ
<laughs>